ค่ะ กราบสวัสดีนะคะ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งในและต่างประเทศ กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องราษฎรปลดแอก 2563 นะคะ ขณะนี้ท่านได้เข้ามาชม Facebook Live กับพี่ดาเปลี่ยนระบอบค่ะ เมื่อเราอยู่กับรัฐบาลเล่นขายของนะคะ เราก็จะต้องมาหา location ประมาณอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะพูดคุยกัน ว่าวันนี้นะคะ รัฐบาลที่ เขาเรียกว่าอะไรนะเหี้ยที่สุดเท่าที่ประเทศไทยจะเคยมีมานะคะ ค่ะ กราบสวัสดีนะคะพี่น้อง <laughs> ค่ะ วันนี้ขณะนี้เป็นเวลา6 โมงเช้านะคะ ของวันที่3 <laughs> เอาละค่ะ ของวันที่3กรกฎาคม 2564 หรือ 2021 ใน ประเทศไทยนะคะ แต่ที่สหรัฐอเมริกายังเป็นวันที่2อยู่ค่ะ พี่ดาก็จะมาประชาสัมพันธ์นะคะว่า อีก2วันค่ะ วันที่4กรกฎาคม คือวันที่4ในสหรัฐอเมริกานะคะ คือวันที่เขาเรียกว่าวัน Independence Day หรือ 4th of July เราจะมาพบกันนะคะ พี่ดาก็จะมา Facebook Live เป็นเรื่องเป็นราวอีกครั้งหนึ่งในวันที่4ค่ะ แต่วันนี้ตั้งใจจะมา Facebook Live สั้นๆค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องที่เมื่อวานนี้นะคะ เราได้เริ่มต้นออกมาต่อสู้อีกครั้งหนึ่ง กับการลงถนนของประชาชน พี่ดาต้อง กราบ หัวใจทุกๆหัวใจนะคะ ที่ออกมาต่อสู้เพื่อตัวเราเองนะคะ คิดดูก็แล้วกันเถอะค่ะ มันบอกว่า120วันมันจะเปิดประเทศได้แล้วขี้โม้นะคะ ฉีดวัคซีนซีโนแวคเนี่ยนะคะ มันเอาไม่อยู่นะคะ ประเทศอื่นๆในโลกนี้เนี่ยนะเขาเอาไม่อยู่แล้ว ประเทศในยุโรปเนี่ยเขาฉีดแอสตราเซเนกาด้วยซ้ำไปนะคะ แต่พอเข็ม2นี่เขาเปลี่ยนเป็นไฟเซอร์กันแล้ว เพราะว่ามันเอาไม่อยู่ค่ะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะได้คุยกัน ใกล้ชิด <laughs> และพี่ดาก็สามารถจะได้อ่านได้นะคะ <laughs> เป็นยังไงคะ โอเค เรามาคุยกันใกล้ๆนะ มาตรงนี้ <laughs> ค่ะ จากน้อยหนึ่ง เอาละค่ะ เราก็มานั่งคุยกันอย่างนี้นะคะเพื่อที่ว่า เราจะได้มาบอกกันค่ะว่าวันนี้เมื่อเรา ออกมาต่อสู้ เพื่อที่จะเปลี่ยนระบอบการปกครองที่เป็นเผด็จการ เบ็ดเสร็จเนี่ยนะคะที่น่าเกลียดที่สุดนะคะวันนี้เราจะไล่รัฐบาลไอ้เฮียตู่ยังไงมันก็ไม่ไปค่ะเพราะอะไรคะมันออกมาพูดแล้วไงฮะมันพูดตั้งแต่ปี 2558 หรือ 2559 ค่ะเดี๋ยวพี่ดาจะโพสต์เข้าไปให้ดูนะคะว่า มันบอกว่า มันมาโดยอำนาจของสถาบันพระมหากษัตริย์มันมาโดยอำนาจของพระมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์ให้อำนาจมันมาใช้ทั้งทางนิติบัญญัติบริหารตุลาการ นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อมันมาโดยใครมันก็ต้องไปโดยคนนั้นนะคะ หรือมิฉะนั้นนะคะ ก็บอกแล้วค่ะว่า วิธีการเปลี่ยนแปลงประเทศทุกๆประเทศในโลกนี้เนี่ยนะคะ มันเปลี่ยนได้3แบบ มันเปลี่ยนได้โดย3คนหรือ3องค์กรที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศได้ นั่นคือถ้าประเทศที่มีสถาบันกษัตริย์นะคะ 1. สถาบันพระมหากษัตริย์เปลี่ยนแปลงประเทศ 2. คือกองทัพ และ 3 คือประชาชน โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง คนที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศได้ ในขณะที่ประเทศนั้นเป็นแต่ละประเทศเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงประเทศอื่นเราเอาประเทศไทยเนี่ยแหละนะคะเมื่อปกครองโดยพระมหากษัตริย์แล้วก็บอกว่าเป็นประชาธิปไตยอันทรงมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยนะคะประเทศไทยเนี่ย ขณะนี้ถ้าจะเปลี่ยนแปลงประเทศเนี่ยเปลี่ยนได้โดย3องค์กร นะคะ 1. สถาบันพระมหากษัตริย์ 2. กองทัพและ 3. ประชาชน ขณะนี้กองทัพอยู่กับสถาบันกษัตริย์เหนียวแน่นมากนะคะไอ้เฮียตู่เนี่ยนะคะไอ้สุนัขรับใช้ไอ้สุนัขทรงเลี้ยงเนี่ยนะคะ ดังนั้น ประชาชนเราเป็นหนึ่งเดียว เราไม่ใช่ สองสถาบันนี้นะคะดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้กับการที่เราจะมาออกมาร้องขอต่อต้านอะไรต่อมีอะไรนะคะมันต้องเกิดการลุกขึ้นต่อสู้สามัคคีประชาชนเพื่อโค่นล้มเผด็จการโดยการปฏิวัติโดยประชาชนนี่คือคำตอบสุดท้ายค่ะ ดังนั้นพี่ดาจึงบอกว่าคิดดูสิคะว่าวันนี้ กองทัพซึ่งวันนี้มันมาควบคุมประเทศโดยการยึดอำนาจตั้งแต่ 22 พฤษภาคม 2557 นะคะยึดอำนาจรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะคะและยังไง เพราะฉะนั้นมาจนถึงวันนี้นั่นคือกองทัพทั้งกองทัพกดขี่ประชาชนคนทั้งประเทศเอาไว้ และก็กดขี่ไปเรื่อยๆคนทั้งประเทศทำมาหาเงินเท่าไหร่เป็นภาษีออกไปเนี่ยนะคะไม่กลับสู่ประชาชนแต่กลับไปทำให้พวกมันร่ำรวยแล้วก็ ค้ำบัลลังก์คือมันค้ำบัลลังก์กันเองเนี่ยนะคะเพื่อที่จะกดขี่เอาแรงงานของประชาชนเนี่ยนะคะเป็น เขาเรียกว่ากลับไปสู่ยุคสมบูรณาญาสิทธิราชราชาธิปไตยเผด็จการเบ็ดเสร็จอย่างเงี้ยค่ะ แล้วยังไงคะ มันมาถึงตรงจุดนี้ที่เมื่อวานนี้ประชาชนตายถึง60กว่าคนนะคะ ติดโควิด 6,000 กว่าคนประเทศไทยเป็นไปถึงตรงนั้นแล้วพี่ดาเห็นภาพคนเดินเดินมาแล้วก็ล้มลงไปนะคะแล้วก็ไม่มี ยังไม่ได้รับการดูแล ก็เจออย่างนั้นปุ๊บไม่นานนะคะจากกล้องที่จับอยู่นะคะก็ มีเจ้าหน้าที่มา แล้วยังไงคะ มันไม่ใช่ตรงนั้นอย่างเดียวค่ะมันระบาดไปทั่วประเทศไทยแล้วเสร็จแล้วมันบอกว่าจะเปิด120วันสุดท้าย120วันนับจากวันไหนอะ สุดท้ายก็กลายเป็นว่าเพียงแค่ข้ามยังไม่ทันข้ามคืนเลยค่ะตีหนึ่ง ล็อกดาวน์แล้วไม่ใช่ล็อกคือวิธีล็อกดาวน์ของเฮียมันเนี่ยนะคะมันล็อกดาวน์แบบเลือกปฏิบัติห้างสรรพสินค้าเปิดได้ถึง3 ทุ่ม ไปนั่งกินอาหารที่ภูเก็ตสุขสบายดีนะคะร้านอาหารเปิดให้มันมานั่งกินได้แต่ร้านอาหารของประชาชนคนทั่วไปเนี่ยเปิดไม่ได้นั่งกินไม่ได้ แล้วก็คนทำมาหากินร้านไม่ว่าจะร้านอาหารไม่ว่าจะนักดนตรีไม่ว่าจะใครทำงานกลางคืนกลางวันคือทุกสาขาอาชีพของประชาชนเนี่ยเดือดร้อนไปหมด จะอดตายกันไปหมดแต่พวกมันสบายแห่อยู่อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันถึงจุดที่มันมีคำพูดบอกว่ามีไทยไม่ทนมั่งมีใครไม่อะไรยังไงบ้างเราสามารถมองดูได้นะคะว่าการออกมาต่อสู้ของแต่ละภาคส่วน คุณจะต่อสู้แค่ไหนถ้าคุณบอกคุณจะกินข้าวทีละคำคุณจะไล่ประยุทธ์ออกไปก่อนแต่การไล่ประยุทธ์ออกไปแล้ว ได้รัฐบาล ใหม่โดยการเลือกตั้งหรือจะโดยวิธีไหนก็ตามมันก็ยังเป็นรัฐธรรมนูญ60อยู่เพราะฉะนั้นมันไม่ได้แก้ปัญหาประเทศเลย แล้วคนที่ออกมาต่อสู้นะคะ เราก็ต้องคิดค่ะว่าเราจะต่อสู้ตรงไหนเพราะวันนี้เมื่อวานนี้ได้เห็นเพนกวินเดินขบวนไปกับพี่น้องประชาชนไปจนถึง ทำเนียบนะคะแล้วเราก็ไปเปิดร้าน ค้าขายกันเนี่ยนะคะเพราะวันนี้เราต้องช่วยตัวเองเพราะมันปิดมันไม่ให้เราค้าขายมันไม่ให้เราทำอะไรเราก็จะต้องค้าขายแล้ว open air อย่างนั้นมันก็เหมือนกับมึงนั่งอยู่ที่ภูเก็ตแหละนะ มึงนั่งแดกอยู่ที่ภูเก็ตนะมึงไปได้มึงทำอะไรได้แล้วมึงก็ไม่ใส่แมสด้วยนะคะแต่ประชาชนเราจะระมัดระวังตัวของเราในตรงนั้นนะคะแต่เราก็จะออกมาประท้วงมันและเพนกวินประกาศเมื่อวานนี้บอกว่า120 วันนับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ เราวันที่2นะคะเราจะ ไล่มันไป120 วันมึงจะไปตายโหงตายหาอยู่ที่ตรงไหนก็เรื่องของมึงนะแต่เราจะเปลี่ยนประเทศใน120 วันทำให้ได้นะคะพี่น้องคะวันนี้พี่ดาก็ถือโอกาสมาพูดสั้นๆก่อนนะคะเพราะว่าเราเห็นแล้วนะคะระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คน ดังนั้น วันนี้เราจะร่วมต่อสู้กับ ราษฎรปลดแอกนะคะเราคือ ราษฎร 2563 เราจะร่วมกันต่อสู้สร้างสามัคคีประชาชนเพื่อโค่นล้มเผด็จการโดยการลุกขึ้นปฏิวัติโดยประชาชนค่ะ พี่น้องคิดดูสิคะวันนี้นะคะเมื่อวานนี้ก็เห็นมีอีกข่าวหนึ่งนะคะ ตูนบอดี้สแลมนะคะ ทัวร์ลงเพราะว่าคนเขาถามว่า ก่อนหน้านั้นนะโอ้โหออกมาวิ่งเดินวิ่งไปทั่วตั้งแต่จังหวัดไหนไปถึงจังหวัดไหนนะคะระยะทางตั้งเท่าไหร่โอ้โหได้เงินตั้งจะเป็น กี่ร้อยล้านคะเป็นพันล้านหรือเปล่าไม่แน่ใจ จะเอาไปช่วยสร้างโรงพยาบาลอะไรแต่ไม่เล็กไม่รู้ คือจริงๆวันนี้คุณเอาแค่สาขาอาชีพคุณนะคะคนทำงานกลางคืนเขาออกมาว่าเขาไม่ไหวแล้ว คุณไม่รู้ร้อนรู้หนาว ก็คือเขาออกมาเพราะว่าเขารับงาน สร้างภาพ สร้างฮีโร่ทั้งที่ฮีโร่คนนั้นไม่ได้เป็นฮีโร่เลยนะคะมันสร้างขึ้นมาแวบหนึ่งหรืออย่างไอ้บินบรรลัยฤทธิ์อย่างเงี้ยนะคะหรือใครแต่ไม่ใครอย่างเงี้ยนะคะพวกนี้เนี่ย มันคือพวกภาพลวงตา นะคะเอามาหลอกลวงประชาชนสุดท้ายเขาเรียกอะไรถ้ามันไม่ใช่ของจริงค่ะ ของจริงก็คือเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเสี่ยงชีวิตออกมาทะลุฟ้าให้กับพี่น้องประชาชนและวันนี้เราต้องร่วมกันค่ะถ้าเราไม่ร่วมกันลุกขึ้นปฏิวัติประเทศโดยประชาชนนะคะ อย่าหวังเลยค่ะ และเอาอีกอันหนึ่งนะคะ อย่างพี่โทนี่ ก็ออกมาตลอดเวลานะที่จะมาชี้แนะว่าต้องแก้ปัญหาประเทศอะไรตรงไหนยังไงแต่ที่สำคัญที่สุดวันนี้สำคัญที่สุดก็คือสงครามของไอ้โรคระบาดที่ชื่อโควิด -19 นายกทักษิณบอกว่า ให้อำนาจผมมาสิผมจะหาวัคซีนให้ดูมันบอกว่าไอ้เฮียไอ้หนูผีมันบอกว่า ยังซื้อไม่ได้ก็มึงยังไม่เซ็นสัญญากับไฟเซอร์แล้วพี่ดาได้ข่าวว่ามีนะคะบอกอัยการบอกว่าที่สั่งโมเดอร์นาเข้ามาเนี่ยมันก็ยังไม่เห็นสัญญาที่ส่งเข้าให้มันมาให้มันอนุมัตินะคะพี่ดาก็เลยไม่รู้ว่าโมเดอร์นานี่เข้าประเทศไทยหรือยังแต่พี่ดาเชื่อว่าประเทศไทยนี่มันเป็นประเทศรูปหน้าปัจจมูกนะคะไอ้พวกเหี้ยพวกนี้มันลอยหน้าลอยตาไม่ใส่แมสเนี่ยนะคะมันไม่ฉีดหรอกค่ะซิโนแวคนะคะมันกล้ามันออกมาได้ขนาดนั้นเนี่ยนะมันฉีดไฟเซอร์แบบพี่ดานี่แหละมันฉีดโมเดอร์นาเนี่ยแหละค่ะนะคะมาถึงได้หน้ารื่นอย่างนี้ได้นะคะอยู่ในพี่ดาอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเปิดเกือบจะทุกรัฐแล้วนะคะคือไปไหนมาไหนนี่ก็ไม่ต้องมีละ พี่ดาก็พกแมสเพียงแค่ว่าอายุ72แล้วนะถ้าตรงไหนคนเยอะๆหน่อยนึงเนี่ยนะมันจะ นิดหน่อยก็ระวังตัวไว้ก่อนเพราะว่ามันยังไม่ถึง 100% แต่เมืองที่พี่ดาอยู่นี่ 100% แล้วนะคะ ก็บอกพี่น้องค่ะว่าวันนี้มาสั้นๆค่ะว่า การต่อสู้วันนี้เราอยู่ที่หน้าทำเนียบเราเปิดท้ายขายของเรามาทำมาค้าขายอะไรของเราทำไปนะคะพี่ดาเป็นกำลังใจ ให้อีกหนึ่งคน และก็ทำต่อไปค่ะพรุ่งนี้ปรืนนี้ถ้ายังอยู่จนถึงปรืนนี้นะคะวันอาทิตย์นะคะวันที่4 วันที่ 4 4th of July ที่อเมริกาก็น่าจะเป็น ตอนเช้าของ 4th of July ก็ 4 วันที่ 4 ที่ประเทศไทยตอนค่ำพี่ดาจะมา Facebook Live เล่าเรื่องวัน Independence Day คือวันที่เราไม่ขึ้นต่อใครแล้วนะคะเราเป็นไทย คนอเมริกันเขาประกาศวัน Independence Day คือวัน 4th of July 4 กรกฎาคมนะคะแล้วก็ เราจะมาประกาศศักดา Independence Day ของคนไทยด้วยนะคะแม้ว่าวันที่ 4 กรกฎาคมเราจะยังไม่ได้ 100% แต่เรามาแสดงความเป็น Independent ของตัวเราทุกคนนะคะโอเคค่ะ เราเข้าใจตรงกันนะคะ สู้ๆค่ะเพื่อเสรีภาพเสมอภาคและพลาดอนภาพ สู้ๆนะคะ เราเข้าใจตรงกันค่ะ I love you ค่ะ พี่น้องเจ๋งมากค่ะ คุณเท่านั้นนะคะทุกคนคนไทย คุณไม่มีสีเสื้อแล้วค่ะวันนี้คุณมีอย่างเดียวค่ะว่าถ้าคุณไม่โค่นล้มระบอบเผด็จการราชาธิปไตยสมบูรณาญาสิทธิราชย์เบ็ดเสร็จ ออกไป และสถาปนาระบอบประชาธิปไตยให้สำเร็จ ประเทศไทยก็จะอยู่ในวังวนที่คุณจะกลายเป็น ทาสในเรือนเบี้ยย้อนหลังกลับไปกี่ร้อยปีก็ไม่รู้ ถามหน่อยเถอะค่ะ ไม่ว่าซีโนแวคไม่ว่าแอสตราเซเนกา ไหนบอกแอสตราเซเนกาเนี่ยจะผลิตจนกระทั่งโอ้โหเป็นผู้ผลิตในภูมิภาคเอเชีย แล้วทำไมถึงวันนี้นะคะญี่ปุ่นเขาเหลือเขาบริจาคให้ <laughs> มึงผลิตแต่มึงไปรับบริจาค <laughs> กูไม่รู้จะพูดว่ายังไงแล้วขอโทษค่ะ สถาบันพระมหากษัตริย์ โอ้โหก่อนหน้านี้เมื่อ 2-3 เดือนก่อนนะคะไม่รู้ว่าออกมาแต่ละทีนะแห่แหนไปทางโน้นทางนี้ทางนั้นแต่ละครั้งที่ออกมาใช้เงินเป็น 40-50 ล้าน แต่วันนี้หายไปไหนคะ รวยที่สุดในโลก ซื้อวัคซีนดีๆมาฉีดให้ประชาชนคนทั้งประเทศเท่านั้นแหละค่ะเราก็จะได้ภูมิคุ้มกันหมู่นะคะแล้วก็จะเปิดประเทศได้ประชาชนก็จะได้ทำอะไรได้ แต่เมื่อไม่ทำ ประชาชนทุกคนเราต้องลุกขึ้นทำลุกขึ้นสู้ปฏิวัติประเทศไทยให้สำเร็จค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันวันที่ 4 กรกฎาคมอีกครั้งหนึ่งค่ะ Facebook Live กับพี่ดาเปลี่ยนระบอบค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเดี๋ยวไปทัก ทีหลังนะคะเพราะขณะนี้ที่นี่ทุ่มครึ่งแล้วค่ะพี่ดาจะไปซื้อกับข้าวโอเคนะคะ อุ๊บ